เล่าเป็นนิทาน แต่ เอามาอิงเป็นปริศนาธรรม ในลัทธิเซน กล่าวถึงเรื่อง กา ล้นถ้วย กา อันนี้คือกา ใส่น้ำชา ร้อน ชาร้อน เป็น กาของ วัฒนธรรมทางเอเชียจีน แต่ที่จริงประวัติในเรื่องชานี่นะ มัน ลึกๆไปแล้วมันก็ ไปไกลถึงยุโรป คือประเทศอังกฤษก็นิยมการดื่มชา ชา กับชาวจีนจะคู่กัน เทน้ำ แต่อันนี้ไม่มีน้ำนะ เทน้ำชาออกมา จนล้นถ้วย คือ น้ำล้นถ้วย นี้สอนอะไรแก่เรา เอาไว้เล่าคราวต่อไป แต่คราวนี้จะพูดถึงเรื่องของ อันนี้เป็นเครื่อง เครื่องลายคราม โบราณโบราณ นานมาแล้ว คนไทย ก็ มี อุตสาหกรรมการทำ เครื่องอย่างนี้ ซึ่ง ก็ ไปเรียนรู้จากวัฒนธรรมจีนน่ะ ตั้งแต่สมัย สุโขทัยก็มีการส่ง คนที่จะไป เรียนรู้การผลิต ที่เป็นเครื่องกระเบื้อง มันมีการเผา ซึ่งใช้ความร้อนสูง แล้วดินอย่างนี้ก็จะเป็น ที่จะมาทำในเรื่องของ กานี่ต้องดิน คุณภาพสูง ทนความร้อนได้สูง จะต่างกับ ดินอย่างเนี้ย ดิน ดินอย่างนี้ เอามา ได้เผา คือดินเผา แต่ ดินที่มาทำในนี้ เผาแล้วก็เอามา มีการเคลือบ มีการมันมันจะ คุณภาพสูง ราคาจะแพงกว่าดินอย่างนี้ แล้วถ้วยชา ที่ มีห้าถ้วย มันก็เป็นเลขมงคล เลขห้า ก็คือ ตรงกับเลขของวันพฤหัสบดี เป็น เลข วันครู คือเลขห้า นิ้วก็ห้านิ้ว ศีลก็ศีลห้า มีหลายอย่าง ลองสังเกตดูว่ามันจะเป็นห้าอย่างเช่นกลีบดอกกุหลาบดอกไม้ต่างๆยกเว้นดอกกุหลาบมันจะมีมากกว่าห้ากลีบแต่ส่วนใหญ่กลีบดอกไม้ทั้งหลายไม่ว่าพู่ระหงหรือหรือว่าชบาอะไรเนี่ยนะหรือมะมะมะลิอะไรมันจะเป็น มันมัน ห้ากลีบ